สวัสดีครับผมต๋องอินเตอร์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กดสนับสนุนจะรับสิทธิประโยชน์มากมายยกตัวอย่างเช่นได้รับเลขห้องกับผมโดยไม่ต้องรอจาก live stream sub ครบ3เดือนได้ถุงผ้า6เดือนได้เสื้อกับแมสครับผมกลุ่ม LINE Discord และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายพร้อมของรางวัลยังไงก็ฝากทุกคนให้กำลังใจผมด้วยนะครับนะฮะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับขอบคุณครับ